สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ IG หรือว่า instagram นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการรีเซ็ตรหัสผ่านให้กับบัญชี IG ในกรณีที่เรายังล็อกอินอยู่ในระบบของแอปพลิเคชัน IG นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ลืมรหัสผ่าน ในการเข้าสู่ระบบของ IG แล้วต้องการรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่โดยที่เรายังไม่ได้LogOut ออกจากบัญชี IG นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป IG คลิกเข้าไปเลยค่ะ อยู่ในหน้าหลักตรงนี้ให้เพื่อนๆมาดูที่แถบล่างนะคะ แล้วก็ให้มาเลือกที่โปรไฟล์ของเราตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนของหน้าโปรไฟล์ให้มาที่ขีด3ขีดด้านบนนะคะ ตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาเลือกที่การตั้งค่าค่ะ แล้วก็มาที่ความปลอดภัยนะคะ ตรงนี้คลิกเข้าไปเลยค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ รหัสผ่านตรงนี้ค่ะ ก็เลือกตัวนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีการเปิดบัญชีหรือว่าลงทะเบียนด้วยเมลของเราเขาก็จะส่งลิงก์สำหรับรีเซ็ตรหัสผ่านนะคะ ให้เราทางอีเมล แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เปิดบัญชี หรือว่าผูกบัญชีไว้กับ Facebook เขาก็จะให้เรารีเซ็ตรหัสผ่านบัญชี Facebook นะคะ ก็ทำตามขั้นตอนที่ระบบเขาแจ้งมาได้เลยค่ะ แต่ของปุ้ยจะเป็นการเปิดบัญชีด้วยอีเมลนะคะ มาถึงขั้นตอนนี้ก็ให้เรามาเลือกตกลงตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปดูเมลที่เขาส่งลิงก์มาให้เรารีเซ็ตรหัสผ่านนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Instagram Reset Your Password คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการ Reset Password ใช่ไหมคะ ก็มาเลือกตรงแถบฟ้าๆตัวนี้ ระบบก็ให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่ค่ะ เสร็จแล้วก็มาเลือกที่เครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ระบบก็จะบอกว่าเปลี่ยนรหัสผ่านของคุณแล้ว จดจำข้อมูลการเข้าสู่ระบบตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการให้ระบบเขาบันทึกรหัสผ่านเรา ก็สามารถมาเลือกตรงนี้เลย แต่ถ้าไม่ต้องการให้บันทึกก็มาเลือกตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ตอนนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แต่ปุ้ยจะให้ระบบเขาบันทึกรหัสผ่านไว้นะคะ เท่านี้ค่ะก็จะเป็นการรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ของเราค่ะ ในกรณีที่เรายังล็อกอินอยู่ยังไม่ได้ออกจากระบบของบัญชี Facebook นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเมลมาแจ้ง ว่าเราได้มีการเปลี่ยน รหัสผ่านตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ระบบเมลเขาก็จะแจ้งว่าเราได้มีการเปลี่ยน password ของ IG เราค่ะตรงนี้ เท่านี้ค่ะก็จะเป็นการรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ ในกรณีที่เรายังไม่ออกจากบัญชี IG เรานะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ